อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ kaling วันนี้เรามาเปิดแพ็คตามล่า Big Time เก่า มีทั้งหมด Big Time มีทั้งหมดกี่ตัวเดี๋ยวเรานำมานับให้ดูหน่อยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อุ้ย Big Time 12 ตัวการไฮไลท์ด้วย แล้วมีทั้งหมดกี่ตัวในแพ็ค300 ตัว มาดูครับว่าเปิดหลายคนน่าจะเปิดได้ 20 ครั้งนะ ผมลืม login 1 วันก็เลยเปิดได้แค่ 19 ครั้ง มาดูบารมี kaling มันจะออกหรือเปล่า รอบแรกไปก่อนเลย โอ้โห <laughs> แววดี แววดี แววดีจัด ถือว่าสวย โอ้โห โอกาสมันน้อยนิดซะเหลือเกิน โอกาสมันน้อยนิดซะเหลือเกิน ขอดีๆสักตัวไป โอ้โห ไม่โผล่สักตัว ผมได้ลาอูเฮ้ย หลายคนได้ลาอู ขอแบ็คแฮมโชว์ไปหนึ่งทีไป คาร์ลอสก็ได้ แบ็คแฮมคาร์ลอสพอได้เอามารีวิวหน่อย โอ้โห ขาวจั๊วทั้งหมดเลย ขาวจั๊วทั้งหมดเลย โอ้โห เปิดได้แล้วครับ เปิดได้แล้ว โอ้โห วาสนา วาสนา อุ้ย โอ้โหหลอกโคหลอก ยังจะหลอกกันได้นะ ยังจะหลอกกันได้นะแพ็คแบบนี้ โอ้โห ยังจะหลอกกันได้ โอ้โห เปิดไปแล้วกี่ตัววะเนี่ย เปิดโคตรไวอ่ะ เปิดไปแล้วประมาณ7ตัว อุ้ย มาแล้วหนึ่งครับ มาแล้วหนึ่งครับ kaling มาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่งครับ มาแล้วหนึ่งครับ แล้วก็ ใส่แว่นเก็บอาการเลย ขอใส่แว่นเก็บอาการก่อน มาทั้งที มาทั้งที น้ำตาแทบไหล เกมเปิดแล้วเหรอพี่เปิดแล้วครับเปิดจนพี่มาเปิดแพ็คละ เอาอีกหน่อยเว้ยโอ้โห โอ้โหสไตล์อะไร deep lying พี่ชายเปเล่อะ ขออีกตัวหนึ่งได้ไหม โอ้โหพูมาหน่อย คลิปมันจะยาวเนี่ย ดีอยู่ดีหรอตัวนั้นดีหรอ ไหนขอดีดีดิ โอ้โหมาถือว่ะอีกตัวนึงอ่ะ อยากได้ตัวอื่นไอ้ขอคาร์ลอสไปขอคาร์ลอสน่าจะดีสุดในแพ็คแล้ว โอ้โหดู คาร์ลอสเจอหลาดไรกาก็ได้ไปจะได้รีวิวให้คนดูดูไม่ใช่อะไรหรอก ตัวพวกนี้ลุยดิพี่นิวส่งมาเลยเดี๋ยวผมวันนั้นให้ โอ้ โอ้โห เปิดแล้วครับเปิดแล้วครับคนดู เหลือ6 ครั้งแล้วอ่ะยังไม่ได้เลยมี ทองลดราคาโอ้ได้ตัวเดียวนี้กูดูทรงแล้วเนี่ยบารมี20 ครั้งไม่ได้เลย แล้วจะมีคนแย่กว่าพี่อีกเหรอ20 ครั้งไม่ได้เลยอ่ะ ปุ้งพุ่ง โคตรเปลืองเลยเล่นกิจกรรมตั้งนาน โรนัลดินโญ่ไป ได้เข้าในมือถือเลยเด้อได้ จัดไป เดี๋ยวเราเปิดเปเล่ต่อนะทุกคนเดี๋ยวเปิดแพ็คนี้เสร็จเดี๋ยวเปิดเปเล่ต่อนะ คนดูอย่าเพิ่งออกไปนะ มาดูว่าเปเล่ปูดกัดจะเก่งขนาดไหนเราจะเปิดเล่นเลยนะ เปิดแล้วมาเล่นเลยเปิดแล้วอ๋อเปิดแล้วครับ อุ้ยเฮ้ยเกินไป เกินไปดีปะโค โอ้โห <laughs> ออกตัวเดียวออกคนดูแล้วออกตัวเนี้ยดูดิ โอ้โห ได้ตัวเดียว ขออีกตัวไป ไม่ได้กดดันนะเหลือไว้ตูรามด้วย สุดยอดรักนะครับพี่โคขอบคุณมากๆนะ ให้มานี่น้ำตาแทบไหลเลยขอบคุณมากๆเล่นไม่รู้จะเล่นยังไงเลยเนี่ยเปิดมาแต่ละตัวเนี่ย เหมาอ๋อเปเล่ไม่น่าขนาดนั้นนะมันไม่มีโกโพเชอร์มาเปิดต่อครับอันนี้เป็น ID พี่นิวนะคนดู ขอลั่นๆไป16ใบ ID พี่ชายออกเปล่าครั้งแรกครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น น้องๆหนูๆคนที่เข้ามาดูใน stream หลายคนบอกนะพี่ผมเปิด20ครั้งไม่ได้อะไรเลย ID ผมเปิดไปเมื่อกี้ได้ตัว เห็นแล้วล่ำร้องอ่ะ ผมได้ตัวนี้ไปนะ ID ผมนะ เนี่ยผมได้ตัวนี้ไป <laughs> ได้เปิด19ครั้งเราลืม login เหมือนพี่1วันแน่เลย พี่ก็ลืม login 1วัน วิ มาเลยหรือเปล่าโอ้โหนึกว่ามา โอ้ยแมนยูมาแต่ไกลแสงเรืองรองงามตา ไม่มีพูเลยเหรอวะ มันจะมีเหรอวะ ID ที่ไม่ได้อะไรเลยไม่เป็นไปไม่ได้หรอกมั้งดูทรงอ่ะ มาปะอุ้ยมาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง มาหนึ่งว่ะ ตัวอะไร ขอได้เป็นตัวรีวิวได้ไหม เสื้อแดง อุ้ยฟอรันว่ะ วาดวาดโยฟอรันว่ะฟอรันว่ะวายรุ่นฟอรันว่ะ ถือว่าดีอยู่ไหมดีปะ19ตัวได้3โอ้โหถือว่าดีเลยครับพี่ชาย19ตัวได้3อ่ะผม19ใบได้ตัวเดียวเอง มาต่อ ขอดีๆขอดีๆอีกสักตัวไป เปเล่ดีเลยครับเปเล่ โอ้โห อีกสักตัวก็ไม่ได้เนาะ อีกสักตัวไป เปเล่อะ มันไม่ใช่เปเล่ดิ ขอ อยากเล่นไรกาดอยากเล่นคาร์ลอสขอไรกาดคาร์ลอสได้ปะ เขาเปิดกันยังไงวะ ID หนึ่งได้2ตัว ตั้งแต่เปิดมาเห็นได้แค่ตัวเดียวนะ โอ้โห อีกตัวหนึ่งไปเหลือ6ใบเนี่ย วิมาไหมไม่เปลี่ยนสีอีก ขนาดเปิดแพ็คฟรียังหลอกอ่ะ โคยังหลอกกันได้ลงคอ5ใบ โอ้โห พอเหมาแล้วคิงเหมาอีกแล้วเหรอเหมาแพ็คไหนอีกแล้ว อย่าเหมาเลย อุ้ยมาอีกหนึ่งว่ะ ไอดีนี้ได้2ตัวครับมาละตัวที่2ครับ ใครเอ่ยเสื้อแดงเหมือนกันครับแล้วเป็นเจอหลาดว่ะเฮ้ย ได้ฟอรันกับเจอหลาดว่ะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง เอาดี อีกสักตัวไปโอ้ถ้าได้อีกสักตัวนี่ยอมเลย ไอดีพี่นิวไอดีพี่นิว โอ้ย เหลือกี่ทีวะเนี่ย เหลือกี่ทีเหลือทีเดียวทีสุดท้ายลั่นไปครับ จบแล้วครับได้เจอหลาดกับ อะไรนะ โอ้โห กับฟอรันนะครับ ID นี้ ก็ประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์แล้วกัน นะฮะฟู่ มาใครจะดูทีมมา ใครจะดูทีมว่าควรเสริมทางด้านเปเล่หรือเปล่าทีมประมาณนี้ดูมาได้เลยครับ